ก็สวัสดีนะครับกับคนที่ดูคลิปนะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะครับก็คือ วันนี้จะมา อ่าคล้ายๆยังไงดี แนะนำนะครับ สำหรับคนที่ ขี้เกียจเล่นนะครับมันเป็นมันเป็นโปรแกรมช่วยเล่น จริงๆก็ไม่ใช่ไม่เชิงเป็นโปรแกรมช่วยเล่นนะครับเป็นมันมีมาตั้งนานละเรื่องอ่า automouse นะครับ auto keyboard อะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีการ ที่จะใช้ก็คือเหมือนเหมือนกับการแบบว่า ให้มันช่วยโดด ให้มันช่วยโดดช่วย เริ่มเกมไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนหัวใจที่เรามีอยู่ ก็ อารมณ์ประมาณเราปล่อยตัวเราวิ่งไปเรื่อยๆอะครับ อ่าก็ เล่นแบบมั่วๆไปให้มันชนๆไปไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีอยู่สองวิธีครับที่ที่ตัวผมทำได้นะตอนนี้นะครับแต่สำหรับคนอื่นก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้นะครับวันนี้จะมา เสนอแค่สองวิธีทีนี้ โปรแกรมผมใช้โปรแกรมนี้ครับ ลองซูมดูกันเอาเองนะครับว่าชื่อโปรแกรมอะไร ก็ ผม record ไว้แล้วว่าให้มันทำอะไรบ้าง ก็คือให้กดปุ่ม Z พร้อมกับ Enter นะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ย BlueStacks เวลาเอาไว้เล่น Cookie Run นะครับ มันจะจะต้องกดปุ่ม Z เพื่อกระโดด บนคีย์บอร์ดนะครับกดปุ่ม Z เพื่อกระโดดและปุ่ม Enter เพื่อเริ่มเกมกดเริ่มเกมตรงนี้จะใช้ปุ่ม Enter นะครับ ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดคุณมีวิ่งไวอะครับไอเนี่ยวิ่งไววิ่งอย่างรวดเร็วเนี่ยแล้วก็วิ่งผลัดเนี่ยมันจะใช้ให้อัตโนมัติเพราะว่าไอ้ BlueStacks เนี่ยมันเวลากด Enter ปุ๊บจะเป็นการใช้ไอเทมแทนที่เราจะเอาเมาส์มาคลิก ซึ่งเอาเมาส์คลิกก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัด แต่แต่ว่าไอ้นี่มันจะใช้ Enter ได้โอเค อ่าอันดับแรกที่ผมใช้อยู่ตอนเริ่มใช้แรกๆก็คือจะใช้เป็นนางฟ้าครับ คิดว่าทุกคนคงมีกันละ และเพชรนี่จะใช้เป็นหยดทองครับ ได้เหรียญ เอ่อส่วนสมบัติ ถ้าใครมีไอตัวขวดเนี่ยครับ ขวดผีน้อย มันจะดึงตอนเวลาเราตกเหวพอเราตกเหวไปปุ๊บก็จะสามารถใช้ตัวเนี้ยช่วยได้บวกสี่นี่เหมือนจะดึงได้สองครั้ง อ่ะ โอเคมาเริ่ม เริ่มใช้กันเลย Play on ปุ๊บคลิกที่เกม เนี่ยครับ เนี่ยนางฟ้ามันก็จะเนี่ยครับ การเล่นของมันก็คือจะโดดรัวๆครับ ก็เหมือนกับว่าเราเปิดตัวแล้วเราก็กดโดดรัวๆไว้ไม่ได้ดูจอครับ โดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ่อการได้ตังค์มันก็จะไม่ได้เยอะมากครับ ก็เหมือนกับเราเปิดมั่วๆ ก็คือจะได้อ่า ประมาณนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นดูเนี่ย นางฟ้าได้ประมาณพัน หกร้อยต่ำสุดได้หกร้อย ห้าร้อย หกร้อย ถึงหนึ่งพัน พันกว่าพันห้า เยอะสุดประมาณพันห้า ก็คือเพราะว่ามันอ่า มันจะเลือดน้อยครับ เลือดมันปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันมีแค่ชีวิตเดียว อ่า เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชนตายเองอะครับ ทีนี้เนี่ย พูดถึงเรื่องโปรแกรม root นะครับ ไอ้พวกที่ที่โกงโดยใช้ root โปรแกรมแทนหรือว่าโกงต่างๆนานาที่มีตามเว็บ บางครั้งเนี่ยก็จะอันตรายต่อการโดนแบนนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นการโกงเกมโดยแท้จริงเลย นะครับ โกงตัวเกมไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสี่ยงต่อการโดนแบนสูงมาก แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า ไม่มีทางโดนแบนแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนกับการที่ว่าเรา จะ เล่นเองอะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ตายละ ผมขอปิดหยุดโปรแกรมไปก่อน ปกติแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่าเปิดไว้เนี่ย เปิดไอ้ automouse ไว้เนี่ย มันจะ enter ให้เราต่อไปเลย เล่นต่อไปเลย โดยที่เราไม่ต้องมากดเริ่มเกมให้มัน อันนี้ผมขอหยุดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะโชว์อีกตัวหนึ่ง ก็คือเป็น อ่า อ่า คุกกี้รสโจรสลัดครับ ไอตัวนี้เนี่ย ข้อดีของมันคือมันมีร่างสองเป็นร่างวิญญาณ ทำให้ ชีวิตเราอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ นี่เลือกใช้เพชรตัวนี้ครับ ผีน้อย จะช่วยการชีวิต เออจะช่วยดึงเราขึ้นมาเนี่ยแปดครั้ง เวลาตกเหวนะครับ เพราะฉะนั้นจะดีมาก ไอตัวนี้ดีดีกว่านางฟ้าเยอะ เพราะว่า อี พี จะได้เยอะกว่านางฟ้าแน่นอน แล้วก็ตังอาจจะได้เยอะพอๆกันแต่ ผมคิดว่านางฟ้าได้ไวกว่านะครับ ส่วนสมบัติ สมบัติผมจะเลือกใช้เป็นไอเนี่ยครับ แท่งทอง ให้มันคูณตัง นะครับ หรือใครมีอย่างอื่นก็ใช้แทนก็ได้ แต่ขวดนี้ทำไมถึงไม่ใช้ก็เพราะว่าผมว่าผีอะดึงเราแปดครั้งผมว่ามันพอแล้ว เพราะว่า บางทีก็ใช้ไม่หมดครับ อืม เยอะละ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้นี้แทน ดีกว่านะครับ หรือใครมีสมบัติอย่างอื่นก็ ก็ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันเอาเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูว่า อ่า ไอตัวเนี้ยมันจะได้เยอะยังไง โอเค play all ไป ปุ๊บ อ่ะ ข้อดีของมันก็คือร่างสองครับ อย่างที่บอกไว้ก็คือว่า มันจะไม่ชนอะไรเลยตอนเวลามันตายแล้วอะ เวลามันเปลี่ยนเป็นร่างวิญญาณ ไม่ชนสมบัติ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ชนสมบัติ ไม่ชน อ่า ไอ้พวกสิ่งกีดขวางเลย นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของโจรสลัดอย่างหนึ่ง นี่ครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันนานครับ กว่าจะได้ตังค์มาเนี่ยมันนาน ใครอยากจะหาตังค์ผมแนะนำให้ใช้ตัวนางฟ้าดีที่สุด นะครับ แล้วก็หยดทอง อ่า แต่ตัวเนี้ยเน้นได้ อี พี ด้วยไงครับ ใครอยากปั๊ม อี พี ไปด้วยก็ใช้ตัวนี้ได้ หรือใครไม่มีตัวอะไรเลยก็แล้วแต่ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ ผมคิดว่าถ้าใช้ปั๊มไปอย่างเงี้ย ถ้า แต่ว่าแนะนำสำหรับคนที่มีหัวใจเยอะนะครับ เพราะว่า อ่า มันใช้หัวใจค่อนข้างเปลืองนะครับ ก็คืนนึงก็ใช้ประมาณห้าร้อยอะครับ แล้วแต่หัวใจที่มี ถ้าใครมีเพื่อนเยอะ หัวใจเยอะนะครับ ก็จะได้เยอะ อย่างของผมก็เพื่อนมี สองสามร้อย คนครับ ก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณร้อยดวง ถามว่าร้อยดวงได้เท่าไหร่ ก็ประมาณสัก ประมาณสักแสนห้าครับ ถ้าใช้โจรสลัดนะ แล้วก็ อี พี ได้ ถ้าตอนเวลสี่สิบเนี่ย ผมได้ประมาณ อืม คืนละเกือบเวลเลยอะ คืนละเวล อืม ประมาณนั้นนะครับ อืม ก็รอบละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ประมาณนั้น แต่ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ละ เพราะเวล เวลเริ่มเยอะขึ้น เนี่ยครับ ข้อเสียของมันอีกอย่างก็เก็บหัวใจไม่ได้อะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เนี่ย ไปให้มันโดดไปปุ๊บ เรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ เอ่อ อยากจะเตือนถึงเรื่อง การ การที่เดี๋ยวนี้มันมีโพสต์พวก ที่ว่ารับปั๊มเงินนะครับ ก็ระวังระวังไว้นะครับ ถ้าเกิดท่าน อยากได้เงินไวโดยจ้างไอ้พวกนี้ปั๊มเนี่ย บางครั้งอาจจะโดนโกง หรือถ้าเขาปั๊มให้จริงเนี่ย คุณมีสิทธิ์จะโดนแบนนะครับ เพราะว่า เขาจะเอาไปปั๊มกับเครื่อง เครื่องที่เขารูทแล้วอะครับ แล้ว Line เนี่ยมันจะตรวจสอบทุกครั้งนะครับ มันโดนแบนกันไปหลายคนแล้วล่ะ ไอ้พวกรูทเนี่ย นะครับ ก็ระวังไว้ด้วย ถ้าเกิดใครมีของเยอะอะไรก็ เล่นเองดีกว่าครับ ไม่ก็อย่างเงี้ย ถ้าขี้เกียจเล่นก็ใช้โปรแกรมเนี่ยครับ Auto Mouse Auto Keyboard เนี่ย ในการ ใช้เล่นแทนนะครับ สำหรับคน อ่า มันไม่ได้เชิงปั๊มอะครับ มันเชิงแบบว่าเราขี้เกียจเล่นอะแล้วเราหัวใจเราเหลือเฟือ เพื่อนเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยช่วยในการแบบว่า อย่างน้อยหัวใจเหลือๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บดองไว้เน่าอะครับ มันก็ยังมี มีเอาไว้ใช้เนาะ อ่า เนี่ยครับ ได้มาหกแสนกว่าๆละ อ่าโอเค หมดพอดี แปด รอบ ขอ pause โปรแกรมไว้ก่อน อ่า ทีนี้ เนี่ยก็ สรุปสั้นๆนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะไม่ทำให้เราโดนแบนนะครับ เหมือนกับเราว่าเราเล่นเองนี่แหละครับ แต่ว่า มันจะ แต่บางคนไม่ชอบก็ ก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เพราะว่า อืม มัน มันก็เป็นตัวช่วยเล่นเหมือนกับคล้ายๆว่าเราเปิดบอร์ดไว้อะครับ โอเค ก็ฝากคลิปนี้ไว้สักคลิปหนึ่งนะครับ ใครเห็นไม่สมควรก็ ปล่อยผ่านได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเค ขอบคุณมากที่ ชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ